อ่าครับนี่นะ มันจะเป็นไอ เกี่ยวกับ บัญชีที่ดินปลูกสร้างเทศบาลนะ แล้วก็มันจะเป็นชื่อ ชื่อบ้าน ชื่อบ้านของไอของแม่นะ แล้วก็ต้อง ไอ ที่อยู่แล้วก็ต้องกรอก กรอกเกี่ยวกับ โฉนดไอ ที่ตำบลเนี่ยระยะเนี่ย ว่ามันกว้างมัน ปริมาตรเท่าไหนนะ อืมแล้วก็ มีการใช้ หลักการ นี่กว่าจะจดหมายจะมาถึงนะ แล้วก็มีพระราชบัญญัติภาษงภาษี อะไรต่อมีอะไรด้วยนะ ก็ จะ ส่งสามารถส่งเอกสารทาง คิว อาร์ Code ได้นะ เอกสารจะให้ส่งทาง อ่า คิว อาร์ Code หรือส่งเอกสารผ่าน คิว อาร์ Code ด้านล่าง ภายใน สิบห้า วันนะ นี่นี่คือ คิว อาร์ Code นะที่ถ่ายไปให้นะ คิว อาร์ Code มันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมเปิด เพราะว่าเอาโทรศัพท์มายิงกับ คิว อาร์ Code นี่แล้วก็จะเปิดข้อมูลส่งเอกสารไปให้เขาได้นะ นี่นี่คือ คือนายกเทศมนตรีนะ หรือโทรนะ โอเคนะครับ อ่าสามารถทำกับ คิว อาร์ Code อย่างนี้ไปให้เขาได้นะ ขอบคุณครับ